เยอะแต่ว่า ไม่แบบดีจังเลยกินเยอะเยอะเยอะดูมีความสุขดีนะ ผมจำได้ไลฟ์แล้วก็ไอ้วันนั้นเข้าร้องเพลงพอดีแล้ววางใบเฮลิคอปเตอร์ไว้หงายท้อง <laughs> ขำดิ ชอบแบบเออเออแรกๆนี่คือผมจะเออเพราะว่าเขาชอบแบบจุ๊บเนี่ยผมก็เออตายเลยนะครับ ตายจริงตอนนั้นน่าจะหงายท้องกันหลายคนนะครับผม <laughs> ยังขำเนี่ยหลังยังไม่หายเนี่ยไอ้เอื้อนั่นน่ะเป็นแผลเป็นแต่ว่าหายละ ดีขึ้นเยอะเลย ไอ้วันที่เอื้อเห็นตกไปนะโอ้ย อะไรมันแทงหลังสักอย่างนี่แหละ อย่างนี้เลยนะครับรูแต่ว่าก็ดีขึ้นละ หาย เอื้อ แล้วก็ว่าถ้าวันที่น่าอายที่สุดวันที่ผมเปิดไลฟ์ก่อนนะแล้วผมใส่ชุดซินเดอเรลล่านะ แล้วก็ร้องเพลงของผมอยู่นะแล้วเขาก็พาไปทัวร์เกาหลีวันนั้นนะคือทรมานที่สุดแล้ววันนั้นคือแบบอืมกูตายแล้วกูตายแล้วไปเจอ ไปเจอ สาวๆเสร็จปุ๊บไปเจอ หนุ่มอาบน้ำ <laughs> ได้ผมด้วย ขำวันนั้นวันนั้นขำจริงนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะที่มันดีที่สุดเลยนะวันสุดท้ายที่ดีที่สุดคือวันที่ผมต้องไปไลฟ์กับเจ๊ตับนะ วันนั้นเป็นเป็นอะไรที่แบบโคตรน่ารักเลยผมยังจำได้นะผมผม เล่าให้ฟังก่อนว่าวันนั้นนะผม กำลังไปทำงานแล้วก็เวลาเวลาผมจะบอกให้เวลาผมส่องนะผมไม่ได้ใช้ ไอ ดี อื่นเลยนะ <coughs> สำลักเลยใครนินทากูว่าผมใช้ ไอ ดี <coughs> หลักนี่เลยนะ ที่ที่นั่งดูนะครับแล้วผมก็เห็นเฮ้ยเขาเขียนอะไรนะ ตอนแรกมันมันมองกลับด้านผมมองเป็นตัวอะไรวะผมมองเป็นตัว M M อะไรสักอย่างอะ มองเป็นเป็นตัวแบบ W กับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่พออ๋อเขาเขียนกลับด้านเป็นนั่นอะเป็น กามินก่อนแล้วก็ C C L นะแล้วก็หัวใจเราก็เลยแบบแวะเซเว่นก่อนนะแวะแวะร้านสะดวกซื้อก่อนแล้วก็ไปซื้อเมจิกสีดำนะแล้วก็แล้วความตลกก็คือผมอะ แม่งเอ้ยกูละอายก็อายแล้วแต่รู้ว่าจะรู้ว่าวันนั้นอะวันนั้นจะจะเข้าไลฟ์จะเข้าไลฟ์อยู่แล้วนะก็จะเข้าเข้าไลฟ์ กับเจ๊ตับ ก็เลยไปถอดเสื้อในห้องน้ำอ่ะแล้วพยายามเขียนอ่ะเขียนอันแรกเนี้ย มันกลับด้านนะครับเขียนยังไงมันกลับด้านก็แบบ <laughs> เขียนไม่ถูกจริงต้องเอาอ๋อมันต้องเอากระดาษมาก่อนแล้วก็แล้วก็เขียนเขียนตาม เขียนตามนะผมก็เขียนไว้ในเชิ้ตผมอะแล้วก็เขียนแขนแล้วก็พอไลฟ์แบบรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกดเข้ามาอะไรเงี้ย วันนั้นยังเป็นวันที่น่ารักมากๆเลยนะใช่ไหม น่ารักปะล่ะใครจำได้บ้างอะ คนเข้าใหม่คนเข้าใหม่แบบพอแม่งใครจำไม่ได้ก็คือด่าด่าผมชิบหายไว้ว่าเลยนะแต่เข้าใจคือแบบคนอยากเข้าไปดูเขาแบบ ดูเขาคนเดียวนะที่ happy happy น่ารักน่ารักผมยังจำได้เลยว่าวันนั้นยังน่ารักมากเลยนะวันที่แบบว่าวันที่ เขา ยังเขียนนั่นอะ <laughs> เล็กวันหนึ่งก็หายหมดทั้งตัวเลย <laughs> อีกวันนึงก็หายทั้งตัวเลยนะครับผม <laughs> เจ๊ตับ เอ็ม วี พี วันเอ้ยนี่นี่ใครส่งเครื่องบินตาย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 เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันนะครับผมก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยไปที่ภูเก็ตมานะครับเราไปที่ภูเก็ต เราก็ผมไปทำงานวันนี้ผมไปทำงานของเฟนต้า ทำงานเฟนต้า ที่ภูเก็ต งานแค่สามสิบนาทีนะครับเราเล่าวนไปแล้วนะครับผมแล้วเราก็ขึ้นไปเต้นปวดหลังเลยนะครับ ไปงานที่เฟนต้าเต้น มีผู้บริหารเยอะแล้วก็คนแบบเยอะมากมายเลย <laughs> เก๊กเหรอ พอแบบคนคนเยอะแล้วก็เนี่ยทำไมถึงไม่หลับไม่นอนเนาะ <laughs> เขินไม่เขินหรอกครับจริงๆผมแกล้งเขินไปงั้นแหละจริงๆผมนี่คือแบบไม่มีความ รู้สึกเขินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เขินอะ <laughs> แม่แม่ใครแม่ <laughs> อืม ก็ไปงานแฟนต้า สนุกดีวันนี้ก็ไปเจอน้องแดนเซอร์ที่เขาต้องมาทำงานแบบว่า น่าจะแบบ ไม่ได้เตรียมตัวนะครับตลกมากเลยแต่ละคนผมด้วยผมนี่คือแบบเต้นไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ละก็คือกลายเป็นแบบว่าอะไรนะ คือเต้นกันคนละทางเลยมันต้องเป็นอะไรนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็ ตึดตึดแล้วก็ตึดตึด ตึดหยิบขวดปั๊บปั๊บเปิดปั๊บปั๊บเปิดปั๊บปั๊บเปิดงงทางกันไปหมดสลับกันนะฮะ I come in <laughs> Are you don't sleep อืมทำไมไม่นอน <laughs> ก็ไม่เอาแล้วแต่นี้ไม่กล้าเล่นมุกอะไรเดี๋ยวโดนคนด่า อืม ชามิน ไม่ได้เขินหรอกหน้ามัน หน้ามันนี่เอง <laughs> เพื่อนทำอะไรกันอยู่ครับผม <laughs> อืม มัดจุกเลยหน้าไม่รอดมัดต้องมัดจุกแบบเข้าเหรอคือมัดจุกเนี่ยเหรอ ครึ่งหนึ่งนี้ขึ้นก่อนแล้วก็ เดี๋ยววันไหนแต่งเป็นกามินเดี๋ยวนะครับแล้วผมจะแต่งเป็นกามินแล้วก็มาไลฟ์แล้วก็ thank you thank you อืม เขารอผมเขารอผม รอผมด้วยเหรอ อืม He's he's sure รอนานมากไม่ละ นี่คือท่านทำไมไม่นอนเดี๋ยวผมถามเขาลอยๆอย่างนี้นะ กามิน <laughs> ทำไมไม่นอน <laughs> เขาเข้าใจนะครับเข้าใจภาษาไทยเก่งมากนะครับเป็นคนที่เก่งภาษาไทยแบบถือว่าไวมากแล้วก็เป็น โดยการแบบ ทุกคนนั้นเราทุกคนที่ทำให้เขาแบบได้ฝึกภาษาไทยนะ ยังไงก็เป็นผลดีกับเขามากมายเวลาเขาฝึก นายหญิงมาแล้วพีเค กามิน กามิน <laughs> โปโกชิตา เรียนใช่เรียนรู้ไวมากนะครับเรียนรู้ไวมาก เก่งเก่งไวมากมากหลายหลายคนนะผมก็ไปแอบดูหลายๆคนก็คือพูดไทยกันเต็มไปหมดเลยไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเป็นแบบมีแบบแบบนี้ได้นะเนี่ยน่ารักมากเลยอ๋อน่าจอ <laughs> จีบยังโอ้ยตอนนี้ต้อง ต้องแบบ พยายามปกติไปก่อนนะเพื่อนๆที่เกียจโดนด่า หมาน้อยชื่อชาลีใช่น่ารักมากนะครับหมาน้อยหมาน้อยตัวนั้นน่ารักมากไม่ด่าอะไรแล้วทำไมผมเห็นอยู่โอ้โหคนด่ากันเพียบเลย เราก็เลยแบบรู้สึกแบบ เกรงใจนะ <laughs> นี่เขายังไม่นอนนี่นี่คือตัวจริงใช่ไหมที่อยู่ข้างบนเนี่ยฮะ อยู่ข้างบนนี่คือตัวจริงใช่ไหม กล้องชาลีดีขึ้นโทรศัพท์ผมจอแตกแล้วนะครับวันนี้ผมยังขำเลยมีมีคนขอถ่ายรูปแล้วก็เห็นใน TikTok นะที่เขาลง โทรศัพท์ผมจอแตกแล้วนะครับเดือนนี้นี่คือ โทรศัพท์จอแตกทุกเครื่องนะครับ แตก แตกทุกเครื่องเลยนะครับ ไม่รู้ใช้ยังไงของมันนะผมเนี่ย คือกางเกงมันรั่วกางเกงผมมันมันรั่วหลายตัวผมชอบชอบใส่กางเกงขาสั้นแบบขาสั้นแล้วก็ กระเป๋ามันรั่วทุกตัวนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ <laughs> แล้วก็ขี่แมงกะไซมันก็ตกโป๊ะขี่เรือก็ตกตุ้มน้ำก็หายไปเจอบ้างไม่เจอบ้าง แล้วถามเขาได้ไหมเนี่ย กามิน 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 <laughs> กามินทำไมไม่นอน นี่ลูกแปลสาราโปเนี่ย